เปิดสี่เรื่องจริงสถานีรถไฟหัวลำโพง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟไทย หนึ่ง ถ้าหากพูดถึงสถานีรถไฟกรุงเทพหลายคนอาจไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกว่าสถานีรถไฟหัวลำโพง คงต้องร้องอ๋อกันแน่ๆ ซึ่งเริ่มก่อสร้างช่วงปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สร้างเสร็จแล้วและเปิดให้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จนเวลาผ่านไปนานกว่า หนึ่งร้อยสี่ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สอง ศิลปะการก่อสร้างสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าสถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งสถานีรถไฟหลักของประเทศไทย เดิมเป็นอาคารไม้อยู่ริมคลองผดุงกรุงเกษม เยื้องๆกับโรงเรียนสายปัญญา ก่อนจะสร้างเป็นอาคารใหม่ในปลายสมัยรัชกาลที่ห้า เพื่อรองรับการเดินรถที่มากขึ้น จนสำเร็จในต้นรัชกาลที่หก เป็นอาคารทรงโค้งครึ่งวงกลม แบบศิลปะอิตาเลียนเรเนซองส์ คล้ายกับสถานีรถไฟแฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนี ออกแบบโดยมิสเตอร์มาริโอตามันโยชาวอิตาลีสถาปนิกสยามผู้ออกแบบ พระที่นั่งอนันตสมาคมและสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง สาม เส้นทางในการเดินรถออกจากหัวลำโพงแบ่งออกเป็นสี่สาย ได้แก่ หนึ่ง สายเหนือ ต้นทางอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพ ปลายทางอยู่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ ระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่สอง กิโลเมตร สอง รถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ ทางต้นอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพ เมื่อถึงสถานีรถไฟชุมทางถนนจิระจะแยกออกเป็นสองสายคือ ปลายทางสถานีรถไฟอุบลราชธานี ระยะทาง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร และปลายทางสถานีรถไฟหนองคาย ระยะทาง หกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร สาม ทางรถไฟสายตะวันออก ต้นทางสถานีรถไฟกรุงเทพ เมื่อถึงปลายทางสถานีรถไฟฉะเชิงเทราจะแยกออกเป็นสองสายก็คือ ปลายทางเป็นสถานีรถไฟอรัญญประเทศ ระยะทาง สองร้อยห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ กิโลเมตร และปลายทางสถานีรถไฟบ้านภูตาหลวง ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์สาม กิโลเมตร สี่ ทางรถไฟสายใต้ ต้นทางอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพ และสถานีรถไฟธนบุรี เมื่อไปถึงสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ จะแยกออกเป็นสองสายคือปลายทางสถานีรถไฟบัตเตอร์เวิลด์ ประเทศมาเลเซียระยะทาง เก้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดสี่ กิโลเมตร นับถึงสถานีรถไฟปาดังเบซานะครับ และปลายทางสถานีรถไฟสุไหงโกรก ระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร สี่ ในอนาคตอันใกล้นี้สถานีรถไฟหัวลำโพงจะกลายเป็นเพียงแค่พิพิธภัณฑ์ เนื่องจากสถานีรถไฟกรุงเทพจะย้ายไปเปิดในสถานีรถไฟแห่งใหม่ก็คือสถานีกลางบางซื่อที่หลายๆคนเข้าไปฉีดวัคซีนหรือว่าไปรับวัคซีนป้องกันโควิดกันนั่นเอง ที่เป็นทางรวมรถไฟระยะทางไกล รถไฟฟ้าชานเมือง รถไฟฟ้าเชื่อมต่อท่าอากาศยาน และรถไฟฟ้าความเร็วสูงเข้าด้วยกันคล้ายกับ Triple Mile Station ของประเทศไต้หวัน ซึ่งถือได้ว่า เป็นอันยุติบทบาทของสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง หลังจากเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว สถานที่แห่งนี้ก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ต่อไปนะครับ